เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ Safety Index Future เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ อของการพักอยู่นะคะ ก็ยังคงไม่น่าจะไปไหนได้ไกล ในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยมองว่า น่าจะยังรอความคืบหน้าในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของการหารือเกี่ยวกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็รอความชัดเจน จากทางคสช.แต่ว่าประเด็นในเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำว่าอาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการปรับรูปแบบอะไรออกมาเนี่ยก็อาจจะยังส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะเข้าลงทุนในหุ้นกลุ่มรับเหมาซึ่งปรับตัวขึ้นมา ค่อนข้างมากหลังจากการเข้ายึดอำนาจของคสช.ในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็เริ่มเห็นการ พักฐาน ต่อเนื่องมาวันสองวันที่ผ่านมา นอกจากนี้เนี่ยคงยังต้องจับตาในเรื่องของแรงถ่วงส่วนหนึ่งต่อหุ้นกลุ่มปตท.เกี่ยวกับการ ประเด็นการปรับโครงสร้างพลังงาน ซึ่งก็มองว่าน่าจะยังเป็นปัจจัยที่ ถ่วงในส่วนของราคาในหุ้นกลุ่มปตท.จากต่อเนื่องจากเมื่อวานแม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยจะกลับมาเป็น ปัจจัยบวกก็ตาม ส่วนข้างนอกเองเนี่ย น่าจะ ได้อานิสงส์เชิงบวกจากในเรื่องของรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของจีนเดือนพฤษภาคมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็การประกาศ ปรับลดสัดส่วนการการสำรองของธนาคารบางแห่ง ของจีนเนี่ยลงมาที่ศูนย์ลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็อาจจะยังทำให้ในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนมีไหลเข้ามาในตลาดหุ้นเอเชีย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มจะแผ่วลง ในฝั่งของหุ้น ขณะที่ในส่วนของฟิวเจอร์เองเนี่ยอาจจะเห็นการกลับมาซื้อสุทธิอีกครั้งประมาณ สองพันแปดร้อย สัญญาหลังจากที่ขายต่อเนื่องมา สี่ วัน พร้อมกับ สถานะคงค้างที่ปรับตัวลดลง จึงมองว่าในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสี่ เนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการพักตัวแต่ว่าแต่ก็มองว่ากรอบการปรับลงก็ยังค่อนข้างจำกัด โดยการปรับขึ้นไปเองที่ยังไม่ผ่านระดับ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุด ก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการย่อตัวลงมาระหว่างวันแถวระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จุด ดังนั้นสำหรับกลยุทธ์การลงทุนจึงให้ไปรอเปิด short เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสี่ ที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดหรือว่าเหนือกว่า โดยเป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จุด แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่า ปรับตัวขึ้นไปถึงระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ